ก็นี้ก็ อยู่ระหว่างทางขึ้นพระธาตุดอยหน่อตรัสนะฮะ อยู่ที่ตำบลสบโขง อำเภอ Aom paoin จังหวัดเชียงใหม่ ทางขึ้นก็ พอสมควรเลยฮะพอสมควร ชัน สวยงาม เดี๋ยวเดินไปดู ทางนี้หน่อย โอเค โหย หน้าผาหน้าผา อ๋อ นู่น หลังคาสีน้ำเงิน อันนั้นเป็นอบต.สบโขงครับ อบต.สบโขงบ้านแม่หลองน้อย เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นข้างล่างนี่เส้นเล็กๆนี่ไป ตามร่องเขา ไปเรื่อยๆจนถึงสันนู้นมันจะไปบรรจบกับแม่น้ำเงา แม่น้ำเงา แต่เราต้องซ้ายไปอีก ออกแม่ลำเมิง อีกไกลเลย ถนนสีขาวๆบนเขานู้นจะเป็น ทางวิ่งไปตัวเมือง Aom paoin ครับ ตัวเมือง Aom paoin โอเค แฮปปี้มาก